โอ้ยลูกเจ้ายักษ์เลย ลุงรักกูเร็ว
พี่ทองค่ะ
ครับ นั่งเรียกปีไหมน้อง
ค่ะ
ครับผม
ทำไมน้องเรียกนานแล้วไม่ขาล่ะ
พี่ต้องไม่ได้ยิน
เลยคะ
ครับผม นั่งนะ
ค่ะ
ครับ ปันรีบเรารักกันน้องเอ้ย ต่อเจ้าพี่ต้องป้าน้องไปเตียวเมืองสังเลย ไปเตียวกันให้นุก
เด็กจ้า
ครับไปไหมน้องต่อเจ้าไปฮัดปากบง มิ่นตอดแต่ตองคือปากบง ปากเบงก็เยอะ ไปไหมน้องปากเบง
หาดปากเมงที่เที่ยวใช่ไหมคะ
ครับ พี่ป้าน้องไปเตียวเลยกินอ้อยตอกแกง จากตีนนี่ ตอกแกงหน่อย พี่จู้กูบอกเอาไว้โตมาโทษกูแล้ว มึงทำไรไม่จัดเจนพี่เด่นบุญเอง บาท
ไปเที่ยวกันที่ไหนนะคะ
ไปปากเบงกับ ไอ้ตองแรงพิษอายุเลยเขา ตั้งแต่ปอมมัน พอไอ้ตองขึ้นรถช่องแถวไปเยี่ยมลูกในค่ายปนไปในโจ้ ก็ตามมาลุงน้อยพอลุงไปเยี่ยมลูกที่ค่ายเขากูรำว่ะไอ้ร้อยลำกูรา จำนักหน้าเรื่องเพชรนั้นว่า นั่นนะ
ค่ะ
แกบ ไอ้โต้นจัดเจนกูรู้เป็นประวัติเท่านี้กู เที่ยวมามากแล้ว นี่ อยู่นี่รู้เป็น ที่เขานี่กวนคุณนี่ จริง
พี่ทองมาจากไหนเมื่อวานน่ะ
เรียกว่ามาถึงไว้ตอกับ
บ้านไหนนะคะ
ไว้ตอกับใครก็อยากบานไว้ตอตัวที่เขาคนที่สามนี่ได้พัวตึงเอาคนอยู่พอเอาตึงตัวระจับข้าวเลยตึงเมียรำคาญ รับตัวจับฮัลโหล ท่อมาเฮ็ดหยัง บ่เบิงเวลาสิท่อนั่นเบิงเวลาสิบังแค่นี้แหละโอเค ตึงก็คิดพัวเลยห่วยต่อ ซอยเอาลาวแล้ว วางใจแล้ว รู้เปรตอะไร เอาไม้ประวัติกูดู คิดให้พวกเอาเลยห่วยต่อ อันนี้ตั้มทีนี้พ่วมกันกันทีน้อยสั้นลังพวกหยุดเลยเมียว่าห่วยสิหยุดเฮ็ดหยังทำต่อไปโลดหยุดเฮ็ดหยังพวกว่าคอยสิเกา ซอยแกกัน โหลเปรตอะไร
ที่เป็นบ้าหรือเปล่า
อย่าไปแลกของคนการุณ จำไกลไป
พรุ่งนี้เราไปเที่ยวสองคนนะคะ
ครับไปด้วยกันปีนึงนะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับน้อง
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวแน่นอนเลยแกเอ้ยกว่าป้าดิ คนนี้เลยจัดเจนปีเด่นบุญเลย รอยได้กูนี่เจ้านี่ได้กูนี่ ได้มึงได้กูดิจำเลยนะ
พี่ทองพูดอะไรอ่ะให้เกียรติผู้หญิงมั่งดิคะ
พี่ไม่ไหวเลยตีกับ
น้องได้ยินนะเมื่อกี้อะไรได้กู้ได้กู้อะไรอ่ะ
ไอ้อนุแรกดังเบียร์ตกจ้อนู้นที่ว่าทำเรื่องมาเล็กปีแล้วอนุมัติแล้วปีนี้ได้กูที่ขอให้ตักร่องแสนไว้เลี้ยงวัวนะก็จังรวยไร เขื่อนมันมากควันแล้ว ทำเริ่มไม่ชัดเจนไปเดินบุญเฮ้ย ไอ้โต้กำบาเลยกูเลย
ไปเที่ยวสองคนนะ
ครับ
พาพี่แก้วด้วยมั้ยคะ
อย่าว่าคิดหรอร้อยแก้วคิดหรอก
ไปสองคนนะ
ครับผม นะนาง
ค่ะ
ครับ
พ่อไม่อยู่พี่ทองดูแลน้องได้
ครับผมนี่ปรีนี่ไม่ละบ้าก็แรงนะน้อง
ค่ะ
ครับผม กันใช่
ค่ะ
ครับยิ้มตีที่น้อง
ยิ้มแล้ว
ครับผม น้องนะ
ค่ะ
ครับ
พี่ทองก็น่ารัก
ครับผมอุ้ย แม่มเคยควันว่ากูเดียว เคยควันว่ากูเดียว มึงอย่ามาโต้แต่แจ้งว่ากูครับผม คือมังต้องควันกูจัดเจนพิเดนบุญมา เนี่ยหูบัด แม่มว่ากูมันจะเตะจับเล่น ว่ากูมันจะว่าโตนะ แม่เจ็บตีนี้กูมาเลือด เพื่อพิเดนบุญ ชัดเจนขึ้นแล้ว เนี่ยล็อกกันนักแรงแกกันดูไอ้มั้งนะอีตายแล้วแกก็ดิ ทำต้มเปียเมียใจก็ดีตายแล้วอย่าไปว่ากัน เจ็บก็เลือดกว่าว่าได้อย่าเล่นแล้วก็กูเจ็บหัวดิ
พี่ทอง
กุบ
พี่ทองค่ะ
กุบ
เจ็บเลยคะ
กุบ ใช่ไหมกลับเพิ่มแล้วไปเดินบุญ เห็นกุบแล้ว
เจ็บมากเลยคะ
เกือบเจ็บกับเลือดออกแหวกเลยครับ
โถโถโถ
แหมจะ ช่วยไอ้ทองแม่มกูตกวันหัวย่อยโต ก็เอาใจ
มึงอย่าลืม ว่าตอมนี่เป็นบัตรเครดิตของคนจนนะตราบใดที่คนโค่นท่อมหมดตราบนั้น คนจนจะไม่มีเครดิต เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับบัตรเครดิต บัตรเครดิตกับท่อมเหมือนกัน กูถามดีว่าท่อมบัตรเครดิตกับท่อมนั้นมันผิดกันตรงไหน มันเหมือนกันเลย บัตรเครดิตก็ไว้ทำไร ไว้รูด ท่อมรูด รูด หรือว่าโกงเกี่ยวต่างกัน มึงอยากให้คนจนมีเครดิต ยกว่าคนกินท่อมไม่ต้องมีความผิดแต่จะมีความสุข จริง คือมันเป็นยาเสพติด ยาเสพติดทุกประเภทก็จับหมด ก็จับมากจากกันดักนั้น เอาไว้ยามึงหนังเอาปากเจียนอยู่สักที จับตา หมากมันไม่ร้ายแรง ยันหูแดงแปลกไว้ก็ได้
ได้แต่ขึ้น
ไม่ขึ้นมาได้กินหรอกหมาก อ๋อ ไม่ร้ายแรงปรือ กูยันหมากแม่เฒ่าไปดูดนมหมูขี้ปลาใต้ถุนเรือน หันรวมแรงว่าท่อมอยู่ ทางนั้นปะนั้นที่กูมากระแดก เรากูเตรียมรุมไม่ได้ จับแล้วกันดามา คือนู่นกวางกูนั่นนู่นนะ คือตมนี่มันกินเฉยๆก็ไม่ว่าแต่ก็กลัวว่าเด็กมันที่ทำซี่คูณรอย แล้วเด็กมันวิ่งไม้พลัดแต่ไปทำเท้าโอ้มาเข้าใจไหมเปรตนั้นเว้นจี้อยู่ในหนังนะ คือไม่ใช่ทำไอ้วิ่งไม้พลัด ซี่คูณรอยในที่นี้ไม่ตึงว่าตมตม ไอ้ได้ก็ตมตม ตมตมนี่ ตมใจเด้อใจรถไฟ โอ้เห็นแม่ว่างตั้งพุง แต่ว่าดีมันเนี่ยบอกกินตำตำใจรถไฟ ส่วนเวลาตัดยางอยากกินถึงมันต้องจัดเจียง เดินไฟเล็บตั้งรูดื้อเปลมเปลมเปลมลอดลอดโจดลอดโจด ไอ้รถเหลืองไอ้ไร อัน ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยก้อย ไอ้ร้อยตัวซับก็ก้อยมือกีตาร์ ดังว่ากระจายข้าวบ้านผู้ใหญ่กู นั่นเนอะเจอรุ่นในรักไอ้ดาวแก่ตาย หาเนอะตกใจหมวยเย็บไม่ได้ตัวรับดังสิ ยกจูกลองได้รุ่นน้อยกระดาวไอ้ไต รอย ทีนี้มึงเข้าใจกูนะนู่นนะว่าถมนั้นกินเฉยๆได้แต่ก็กลัวว่ามันนี่เป็นอันตรายแต่จะถมแต่ไร มาเกี่ยว ไอ้นี่มันพิษ เตะจื้อจน ซอยเด็กมันตมปล่อยไรปล่อยตู้ไปออกข้าว แต่ตอนน้ำต้มไม่ดังที่ตู้ออกข้าวไอ้เตือนขึ้นใจอ่ะ มีการจับน้ำต้มได้ที่3จังหวัดภาคใต้พบหม้อหนึ่งลูกใบกระต้มครึ่งจอบยาเอ้ย2ลัง ยากันยุงตอนนั้นตอนนี้เป็นนั้นวัยรุ่นกลุ่มนั้นแล้วก็ไปบอกว่าใช่ได้กี่อย่างแล้วมันต้มเลย ไปแนะนำอยู่เมื่อไรกันจีหมาน แต่เด็กมันนี่ไม่ต้มเพื่อ จึงไอ้ข้าวกับมันโจมการโจรกรรมรถพี่น้องครับข้ามแม่น้ำโขงสามารถลักได้ภายใน2 นาทีเดี๋ยวผมจะจำลองภาพไปดูนะครับต่อสายตรงนี้นะครับโอเคควงมาเขียตรงนั้นแป๊บเดียวหาหามไปได้เลย ให้หยุดไรแกเด็กกลางบ้านเราไม่ลักรถปูนไปยำน้ำ แรกจากนั้น ทีนี้ชื่อมันต้องให้ชัดเจนนั่นเนอะ คุณแรกงานกว้างนี่เป็นเรื่องที่แน่นอนชื่อวัฒนธรรมคือหนังตะลุงมโนราคนจะมีตัวตัดมีอินเทอร์เน็ตมีวิทยุหนังตะลุงโนราคือเป็นชื่อให้พ่อแม่ผู้ใหญ่ตายายคนที่ไม่ชอบหนังตะลุงมโนราก็รองน้องๆปีๆก็ตามแต่คนที่ได้ไม่ได้เลยอย่าลบลู่ดูถูก คนลบลู่ที่หลักปาวัฒนธรรมภาคเราถือว่าคนผู้นั้นไม่รักมาตุภูมิเป็นดินเกิดบรรพบุรุษจะต้องเชื่อใจวิญญาณจะต้องเชื่อใจว่าลูกหลานเมนคุณค่านั่นเด้อเราไม่ชอบเราไม่แน่ไม่ว่าเราอย่าไปได้อย่าไปดูถูกพี่น้องของตรงนี้เราจำกันผมตามเวลาแม่เท้าค่ายอยากค่ายหรือเราค่ายนี่เราไปโต๊ะอะไรสักอย่างเราบนครูหม้อล็อกมาได้ไหม มันต้องครูหมอหนังครูหมอโนราหรอกคนตาย ไม่รักไม่ชอบไม่ว่าแต่อย่าจะนั้นนะ ที่นะ ไม่ปักมั่วคู น้องจี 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 น้องจีคนเดียวของพี่เอ๋ย ยิ้มได้เว้ยดูจี กี่ได้ตึงกินตึงน้องจี ตอนนี้ละดูจีก็ยิ้ม กูมันจีพอที่จีแล้วว่าจีไม่จีบ อ๋อ จีบแล้วว่าจีบไม่จี หัวกลั่น
แต่ถึงหัวนั้นมึงตีมันไม่
แล้วกูตีมันใจละ เว้นดูมัน ว่ามันรสชาติบอกให้เลย กูจับโครงใจชอบมา หาเนื้อว่าพาไปควักไว้บ้านแม่ยาย ว่าไปถึงแม่ยายจะเดินถือถ้วยแกเตียวเวียนหม้อข้าว กูถามว่าแม่ทำไร แม่ยายว่าแกกินข้าวหาวักไม่พบดีเด้อวะ กูยืนนั่นเลยแต่หัวอูกูเอาแม่เนี่ยวักเติบ โดดหม้อข้าวผ่าน เอา
ไปขอมาจากของผู้ใหญ่สำอาง แกคลองนวล นี่คือแกบ้านช่อง เอามาไว้เลี้ยง กูชอบวัวตัวนี้ กีฬาพื้นบ้านวัวชน นี่ไอ้ชนต่อไม่กี่วันนี้บองหลานะ ชวนนายกออดหุ้นสักแสน ชวนผู้ใหญ่แววหุ้นสักแสน ชนเดิมพันสัก 50,000
เดี๋ยวแสนห้านู
กูไว้ดาวน์รถมันดีมะ
เออ ก็ต่างอันก็ว่าหุ้นชน
ไอ้รถคุ้งว่าไม่ชนเลย อ้าว พอกูมองเลยชนดีว่าวัวลาบ ครับ แล้วกูพามาไว้แต่นี่ กูให้หลวงชิดเลี้ยงให้
หลวงชิดหน่อย
หลวงชิดพวกไหนฮะ เลี้ยงวัวคุ้งแก
หลวงชิดนั่น
เออ สุดยอด เลี้ยงวัวคุ้ง ห้ามแน่จริง เนี่ยไม่กี่วันนี้ชนแล้ว มึงหุ้นกันไหมบองหลา หุ้นกันเร็วๆ
กูไม่บ้ากับมัน กูกล้าหนีหุ้นเด้อ วัวเปี้ยไรที่แพ้ตาย กูเคยเห็นแล้ววันก่อนไปเข้าบ่อนชน พอเข้าไปถึงในบ่อน เข้าไปถึงในสนามไปเดินเวียนเบลออยู่ วัวคอยเข้าไปชน ไม่ใช่เข้าไปเดินเวียน
เห็นกรรมการประกาศว่าให้วัวเข้าสู่สังเวียนเหรอ พอเนี่ยว่าหนุ่ยต้องเว ก็พอตั้งให้หนุ่ยเวียน หนุ่ยที่จมแท้ เกิดเป็นวัวมาดีนะ พอกูชนนะก็ไปโยโบตัดหญ้าหนูต่อเฮ้ย พอกูชนแพ้ก็ว่ากูไม่มีน้ำยา พอกูชนนะไปโยบวกตัดหญ้า เดือน
วัวพี่ได้เดือนหรอก
เนี่ย ดูมันไม่มีความสุขอะ ได้แล้วก็พอหนาวกูไปชนนะแล้วได้ตังค์ไปนั่งห้องอาหาร มันเคยพากูไปหลังไปข้างโต๊ะมั้งไหม กูจะได้นักร้อง วัว
เปรย์ไรรองมันหมูจังกี้ไม่ออก เอ้ยแม่
เกิดมาเป็นหน่วยไม่ใช่ดีไหน เจ้ากล้องปลุกเลยไม่ทันหลงดีลูก ป่าหน่วยไปวิ่งบนน้นเดเสีย มันเดินเล่นไหนรออยู่เล่นเนาะ รถติดล้อเจ้าเจ้าบงเจ้าเจ้าบง
บ้าก็เปิดแล้วกูได้
ประหยัด
แรงบ้าไม่รู้เรื่อง เนี่ยก็เรียกว่าหัวไม่มีการศึกษา
กูเรียนสูงมามึงอะ มึงจบป.4นี่กูว่ามัธยมมึงฟังเลยกูลองนะฟัง
มอ ไม่รู้ได้มาแต่ไหนหมอบานั่นกันนี่ ลำบากกูเลย
ป่าหน่วยไปเสียไหนมั่งกับไม่
เคยพาไปเที่ยวไหนกูเครียดอยู่
กูก็ไม่ได้จอบกับมึงอะ มึงวันนั้นกูแต่งงานบ่งรู้ ลุงบอกแล้ว
ใช่อะ
หน่วยอันแปรมาก่อน เจ้ากล้องหน่วยเนี่ยมอน มันป่าหน่วยไปแล้วมันในป่ายาง ตึงป่าเมียหน่วยไปพูกกับต้นไม้ที่ข้างปลวกตึงมันขึ้นยืนบนปลวก เต้าเมียหน่วยเยอะย่องย่องย่อง หน่วยอันแปรนะกบอยู่กับเมียกูเนี่ยแม่
เหนื่อยแล้วก็หัวไปได้รองแหง บ้าแก่ตาย เครียดกูทำเพราะอะไรกูเครียดมึง
เครียดไหนล่ะ
เครียดรำคาญกูซื้อปุ๋ยไว้ใช้ยาง20 ซอบภาษาทุกมาเลยควันใจ พามาตั้งไว้ข้างบ้านไม่รู้มาแต่ไหนพาเขาไปแต่แทงจะดุนปุ๋ยผ่านหมดไปแทงใช้ซอบปุ๋ย
กูเมายาแล้ว มึงพากูไปกินยาที่เขาเพิ่งฉีดยา กูเอ็นปุ๋ยเอ็นหัวที่ชอบปุ๋ยกูนึกว่าเมียกูนะ กูไปจูบปุ๋ยแบบนั้นเลย ไปกินยาไป ไปกินยาตอนน้ำอำเภอ
เขาแม่กินของก็ยาก็ปลูก ก็เพิ่งแกล้งบอลกินไม่ได้หนักบอลก็แกล้งบอล
แกล้งก็แกล้งกินยาเนี่ย กูไปกิน
เป็นเคยราด หัวน้อยแต่วันที่ไปคลอง ราดหน้าจีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดหน้าจีนว่าเพื่อ
มายำอะไรก็แกมายำแล้ว
มายำบุญเส้นเยอะ มายำปันเต
มายำปันเต
วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจก็ยา จอยติดสระเดก็สิว่า เฮ้ยไรบ้า เปรตเป ห้ามกันไม่ตำแม่อายเพี้ยน แม่ตำมันไม่ตำบุญไม่ตำสร้างแต่กรรมคอยไอ้โต หันมันมีไปรบกับปอตามอยู่ในวัดก้ามาวัดหน้าปลื้มรบตามรบจอยมันจะรบไอ้นั้นเรารักกัน รักกัน จอยควรป้าควรแกงควรไหลป้าแกงควรไหลมันตะไว้ปอตาม ในวัดป่าแกงไหลมันตะไว้ปอตาน ป่ามันส่งตุ้งตึบ ใส่จันปอตานนั้นพอเห็นกูอยู่จันแกงไหลร้องเพลงตันว่าขึ้นเลย ร้องตันว่าโยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงคั่วไหลหรือเปล่าขูดมาขาวขาวรูดมาขาวขาว แกงใส่พร้าวไม่เอ่ยอย่ามาทำเฉยอย่ามาทำเฉย แกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำตักมาสองชามพูนเยื่อไหลจูนพอแต่หัวกา ปลาไหลไปในเม็ดไหลไม่มีเกล็ด ไหลมันมีเกล็ดได้ไง ไอ้ร้อยแกงไหว้ปลาอูน้ำมันเนี่ย แน่เจ็บปรีด แกงอูน้ำไหว้ปลา พี่อยู่ปะนั้นในกูไม่กระกบ จริงแล้วแกงเปของเขาทำใจทำพี่เลยทำจริง ได้ไล่จริงของเขาเหลืองๆทีนี้การเดินทางป้าอ้อยใจไปนั้นไหนแก้วจำนานทางไหมลูก ผมมันก็จำนานทางอย่างในป่านมันก็ได้เก้า ในใกล้แต่จำนานทางในป่ามั่งที่ไปเตือก็มรณะผมเคยเป็นนายพรานนะ คนนี้นายพรานนายพรานไปเรียนมาจากน้อยจากลูกชายของโกโกโกแต่งหลง แม่มันจบไป2 เดือนมันยังที่จำอยู่เลย ผมที่ใจนั่งอย่างนั้น
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับพี่ชื่อทองกับนามสกุลตัวไทย
เลยคะ
ครับเล็กๆกระสังบาท
คนหลังชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแก้วนามสกุลไม่เกลียวรักเตอร์ครับ ให้แกมึงไปเปลี่ยนเจอเลยว่าวะนะ ที่โตกับคริสเจ้าหน้าเปลือกเลย เจอเปรตได้มาเปลี่ยนเพื่อนเหรอ เจอมันสั้นๆ เจอมันโปร่งๆก็ใช่ไหมอย่าเจอเปรตๆฮัน ตั้งเจอมันดีมันพอได้กว้างไอ้ไปรอ มึงมีแปลกๆโย
คนนั้นชื่อแก้ว
กับพี่แก้วครับ
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมคนจีนครับ
คนจีน
ครับ
คนจีนเลยคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
หวังแกงเหลือ เจอหน้าป่าไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังออกไปน้อย
พูดภาษาจีนได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
กับแรงได้เป้กับภาษาจีนไม่เลย
สมมุติว่าผู้ชายชาวเมืองจีนมาเจอผู้หญิงสวยๆเขาว่าไงคะ
ไก่จ่อง แต่งจากไก่จ่อง แม่มต้อยกับจ่องมันในตัวมันจะตัดแต่จีน อย่าไปแรงมันนะ เพราะนั้นน้องไม่ใจผีนะพี่ต้องคนนี้สามารถจะดูแลเธอได้
จ้า
ครับมีอะไรน้องเบิกมาได้เลยคือปีตรงนี้เป็นปีใจเลยใช่ไหมน้อง
ค่ะน้องนับถือพี่ทองเป็นพี่ชายค่ะ
ครับเราก็ต้องไปตีเลย แต่มาจากปีเป็นเพื่อนยังกันเลยเรื่อยๆรู้ดีกันใช่ไหม ไร ดังจอยนู่น
นั่นน้องนะ
ค่ะ คือพี่ตอนนี้เป็นพี่ก่อน
กับพี่ก่อนต่อไปหลังเป็นเพื่อน
ค่ะ เป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับ ทำได้ใช่ไหม
ไอ้นี่อย่าเตียวกีดกันนั่น ไม่ไหวไร ไปกีดกันในไร
น่าจะนะ
พี่ทองนี่เป็นคนภาคไหนคะ
คนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
ครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมินี่มันอยู่แถวไหนอะ
อยู่ระหว่างป่าบอนกับหาดใหญ่ครับ รัตภูมิ ไอ้เปรต ชัยภูมิ
พูดภาษากลางได้ไหมล่ะ
ฮะ
ภาษากลางพูดได้ไหม
ภาษากลางพี่แหลงชัดเปรี้ยเลย ชัดเปรี้ยเลย
เด็กจ๊ะ
ครับ
อยู่บ้านนี่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นชาวประมงครับ
ชาวประมง
ครับ
ทำอะไรคะ
ตงแบส
ทำอะไรนะ
ธงแบส พรรคพวกกับพี่เบิร์ดอะ คือพี่เบิร์ดแกธงชัย ไอ้นี่พี่ทองตงแบส
ตงแบสนี่มันเป็นอาชีพด้วยเลยคะหลวงพ่อ
อันนั้นลงเป็นอาชีพของช่างทีวี ตอนไปหาโพนะ ย่านั่งแลตาโพ กุลิปอก กุลิปอก โพนั่งจ้องตาย่า ปอกกุลิป ปอกกุลิป โอ้ กูเปิดตั้งไว้แล้วกูลงหลัง ขึ้นรถมาเลยเรียบร้อยแล้ว ซอย เห็นย่ามานอนตายกำควันปลอมโพอยู่ข้างร่อง ไอ้เด็กหนูย่าหนูเกี่ยวมา กูไปเลยเต็มรูหมูโพเลย อันเราก็ทำไรกันไหมมึงอะ ย่ากับโพตายเหรอ จัดงานศพโพกับย่า 15 คืนเลย วัวสาม หมูสี่ หมูสี่ตัว มาจัดที่หมูสี่
มาบอกกับเปรต
กูไม่ได้นอนเลย พี่หนุ่ยเหรอ อัน คืนนั้นคืนที่ 10 จำได้
ซอย
ง่วงเต็มที่ไม่แรงแล้ว ไปยบนอนบนเตียงพระ ที่พระก็สวด
ยบนอน
เออ ครึ่งคืนได้กูนอน มึงว่ากำและน้องกำ
ซอย
ลูกบ่าวกูมันจัดเด็ด มันพาดูกงัวผูกเชือกมาตั้งบนหน้าอกกู ถึงไอ้ปลายเชือกปลานุ่มพามาจ่อไว้กับไข่กู กูพอนอนหมดคืน กูกันไว้เลยหนักๆ บนหน้าอกกู ฉวยได้ไม่กี่ได้กูโยน
ดังปื๊ด
ซอย ไข่หลั่นเลย มึงว่าจัดโชยโยนเปรตไม่รู้ไปลงในป่าหมาก็กวาดเลยนะ อีด่างนั้นฉวยติดดอกวัวกูพาวิ่ง พอมันพาวิ่งกูไข่ตึง พอไข่ตึงวิ่งกัน พอกูวิ่งกันมันหาว่ากูยิกมัน มันแล่นเปอ มาเออจะวิ่งกันออกมา ออกมา ก้าวลงตาดอกลงตัวไปเตะตำวัวออกมาหน้าจาน ไอ้กูไข่จางระเบิดก็ไม่กลับบ้านแล้ว
ซอย
ไม่ไปแล้ว ไปทำเปรตได้พวกนู้นบายออกกันที่ใต้แล้ว มันหาว่ากูยิกออกมาในอันยางนะ
แหละเปรต
ลำบากคือ ก็ไอ้ปืนเปรตคือใจลาวอะจ้ะ ร้านค้าเลยร้อย ก็วัดที่ดีอยู่ เปิดเปรตคือใจเรา โอ้ แล้วจะไม่ไปกว้างเลินละ รู้ว่าปลาเปิด ปลาถึง ปิดได้แล้ว เปิดขึ้นใจ อยู่วัน เปิดขึ้นแล้ว ไม่ร้านก็วะ เปิดเพลงขึ้นแล้ว เฮ้ยอย่าเปิด ปิดเพลงไม่ต้องเปิด คอยเปิดตายนั่งเหลือคนดูไว้เปิดเพลงคุยเหลือให้ดูเปิดเพลง ซอยนักกู้เลย กูรับนั่งหมายเลยแล้วมาเปิดเพลงอ่ะ ไม่ได้ ยังเป็นเนอะยังเป็นกูได้แล้วความบ้าน เหลืองเหลือง ไง น่าเนอะ แล้วมึงไม่กลับบ้านไปน้อยวันก่อนกูนี่ไปอยู่ปัตตานี ไปใกล้หูใกล้หูเพื่อแก้เป็น ไปตำร้อยไปเป็นหม้อไปบนไก่ตา พอดีกูจะคิดเลยกูลือซอยเล่นมาเล่นมาอยู่ที่ท่านเจ้าแขก ละเล่นตึงคนแกก็ไม่ชอบเล่นใช่ไหม ตุ้งตื่นเลยก็ป่าหม้อมาทำได้เจ้าเลยเล่นไม่ไป คนโตก็นำบุญกูเล่นซุ่มนำบุญนำโลบโลมากูติ้มดีพีได้ตรงปลอก เล่นไปจ้าแกโยกกูเล่นได้ แกว่าเล่นมันจะคิดอย่างนี้ก็นอนเล่นไปด้วยตุ้มนำบุญแกวะ ในหม้อจนจะเอานำบุญนี้หลุมหน้าพวกไม่ตีว่าเป็นที่บงคน กูว่าอย่ารู้ไปนี่มันช่วยแล้วนำบุญกูเล่น แต่ไม่รู้ว่ามันหัวมันจัดเวิร์ก คุณนี่กลับมาอยู่บ้าน คือนั้นหลักตังเนี่ยได้เปล่าไอ้เป็ดฟันเนี่ยถึงกลับมาอยู่บ้านที่ไปน้อยไปเล่นไปดึงเมียแม่ไปไม่ได้ไร กูก้าวนอนสักพักพอทำใจแล้วกูทำทรงว่า พอรู้แล้วรู้แล้ว ไม่ต้องมาบอกกูไปโต เมียว่าไม่รู้บ้านก็เกิดปัญหาเรากันทีเราส่งปัญหาเนื้อว่า มากูเป็นไอ้มือใจบัดอยู่ปัญญาไอ้ถึงมือกว้านกำเป็ดปันนัวจับเรียใส่ล้นเด่น ตรง จากบ้านมาถึงหน้าปากซอยตรงมาถึงหน้าปากซอยแล้วกูตัวเด็กมารับไปนั่งเล่นไป แต่ใจไม่ตรงมาถึงวงไป ก้าวโลเลย พอได้ตรงกันแล้วกู ตรงไปเล่นไปแต่วงไป มึงมาไปนั่งเล่นครึ่งสัก ช่องอย่าบุงครึ่งนะ ช่องอย่าบุงครึ่ง เม็ด เปหนามึง ว่าเม็ดแต่อย่างนี้เป ตั้มพี่เลยเกลียดโยกกูไอ้เจ๊ ซอย
ตั้งอยู่ในตู้เย็นสักครึ่งโลได้ว่าแม่ว่าเหนียวใครวะ มันปั๊บเดียวโดดกล้องกู
ป้าปี
อยู่กันแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
กลับไม่เที่ยวไปได้ก็เจ๊ง เดี๋ยวกูต้มหมดแดงไว้ครึ่งหม้อกูจ้าเจอมาหมดแดง ก็ไอ้เต้ไม่กูไม่รู้ กูเลยเต้จ้ะ เนี่ยเต้จอยต้มหมดแดงกูมันรู้ว่าแกงอะไรยันหมดขึ้นตั้งหม้อแล้วยังตั้งอยู่เลย ปรีดกัน บาด เหนื่อยแล้วกูโยกับโบจู ให้ต้องกินแล้วเก่งไว้ให้โตกับมันกูล้างเองเป็นตัว ไปน้อยเรียกว่ามึงเห็นรอบกำป้ามอเตอร์ไซค์ไปซ่อม เถน้อยโรงพยาบาลมึง อันนั้นแกมึงตามอะไรกูเกลียดตั้งนะกูว่าเนี่ย ซ่อมที่ไหนซ่อมรถก็ซ่อมกันไหนอ่ะที่อูนู่นเลย ข้ากูตามอูน้อย อูนี่อูแก่ๆนี่ สมพลชีวิตนี่ สมพลชีวิต ซ่อมรถยนต์อย่ารถเครื่องไงซ่อม อูสมพลชีวิตเนียนร้อยและซ่อมดีและจะลาดีตาย วิธีดึงโลกาแกไม่ใช่โบแล้วจำเปลือถ้าเราพารถยนต์ไปตึงจอดปั๊บ ยืนแรงกันเลยอาคารมันปลื้มมั้งกับรถคุณยืนแรงกันนู่นกันนี่เราแรงกันเด็กตอดแล้ว จอดได้ร้อยตอดรอแล้ว พอกูตกลงว่าเจ้าพ่อเจ้ามูเอิญไปตะกับว่าไปตึงแล่รอตอดแล้วไปไหนแล้วเพื่อเดียน ไปไหนแล้วตั้งเกรงแล้วเจ้ามันแล้ว จริงๆรถกูมาที่บ้านนำก้นนู่นเรียกแค่ตอนรอบนไงที่เบลอ จอยวิธีล้างโลกากันนะ อีไตได้กูตี สมพลชีวิตนะเนอะเนี่ยเจ้าคนคุณนี่จอมดีเลยของคน ป้ารถเครื่องไปจอมเลยว่าจอยรอรัวนี่ หมายแกปลารอให้ปลาจัดแกลบตึงบอลกูกล้ำเลยก็เลยใจแกใจรอมาที่โอ้ นี่จอมดีจังอะเลย กูไปซ้อมก่อนมึงแล้วล่ะนะ กูป้ารถไปกวานห้องเครื่องก่อน ไปตึงกวานเซ็ตเกรถมาตึงบ้าน ทางอูโตมาบอกว่าคุณเมาเครื่องกันอยู่ที่ร้านเลย โบแล้วมึงโบแล้วมัน รถไม้เครื่องเก้มาพลื้นแต่กองมึงมารอมาแสดงว่ากู จ้างคนจ้างโบกัน
ทำไมต้องง้อกันด้วยอ่ะ
ไม่ยอมแพ้เนี่ยโบเปรตนี้ ไอ้ตองคนนึง นางวงเราตรงนี้ต้องบอกเพื่อนว่าเขาก็ย่อย เติบจริงหรือตองกองจัมโบ้เลยเพื่อนเอ้ย วันนี้มาเข้าห้องน้ำติดบ้านพอจักก็ยกเหี่ยวจิงจกเอ็นก็กูมันตัก จอยโอ้ไม่จัดแต่มันได้ในเรื่องที่ว่ามันตักเพลแล้ว กูเหมือนในวันนี้ไม่ตีเหี่ยวไหนเลยลงไปเหี่ยวข้างคลอง พอจักก็ยกเหี่ยวปลาจอนตัวโลเห็นก็กูบวนบุย มาตึงตัก
ของไอ้โตกับนักกว่าความไม่ยอมแพ้ ของมึงง่ายว่าจอนตัวโลโตเอ็นจอนตักมันนึกว่าเดือนมันอีกินป้า ไก่ไปเลยเต่าใจเดือน
แจมนายบอกความตามตัวสิ เราไม่นึ่งมาพึงวัดตายโยกี เพราะเบียร์ตังเราไม่มี ตอนนี้จึงได้มา ยี่แก้วใหญ่กับปากไก่มาก็รับ ไม่ปลื้มกับชีดยาแล้ว ตอนนี้แก้วใหญ่กับปากไก่มาก็รับมานบนบ กราบกราน ตันอยู่ที่ ก้าวป่าประเบียมดกดเต็มที่ขึ้นหลกเนียงก็ไม่มี ตั้งแต่ไม่ไว้เรียกว่า โต้นายกับปากไก่มากราบกราน ตามตรงกันไม่นึงอาจารย์ จึงมา ปากไก่มากราบกัน เมื่อมาพบท่านที่วัดว่า โตไวตาโยกี คนเด็กกี้ติดวอน แต่ลงปลื้อแล้วเสียยืมลงที่ กับปลื้อไปออกกี้ติดวอน เจอไรยอดต้องกับนามคุณไรลูกจำนานแตง ใช่อาจารย์ตามนามคุณนะครับ กองใจเหรอ ไม่ใจกองใจ แต่เตะตามนี่ซ้ำไกลๆกับเปือนชาติ